อยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากเดินแทงตะเวนหัวลงวัดให้อยากคันยังงานบวช
เดี๋ยวจะโดนช้อนแกงกับป้าละ
ไม่เคยกินเผ็ด
ก็ลองดูสิ
เฮ้ย
โอ้โหเป็นไง
แล้วพอแล้วลูกพอ
ไม่ไหวจริงๆอ่ะแล้วทำไมป๊าต้องมาหัวใส่ร้อยแก้วด้วยเพชรจังอะไร อันนี้ป๊าเปิดอะไรเนี่ย
ไม่รู้ป้าเห็นว่ามันเป็นอะไรมาม่าสีดำปีเลยเนี่ยเห็นป่ะ
ป๊าจะกินเหรอ ป๊ากินนี่ป๊าแย่เลยนะป๊ายังกินไม่ถึงครึ่งชามป๊าวิ่งบอกว่าขอทำหน่อยขอทำหน่อยแถมป๊ายังแปรงฟันไม่ได้ปากป๊าจะอย่างเงี้ยขนาดป๊าเปิดแอร์เหงื่อป๊ายังไหล
ถ้าป้ากินได้แบบเขานะเนี่ยดูเอะ
ไม่ถ้าป๊าป๊ากินหมดโดย
เนี่ยเห็นไหมปากแดงเลยเห็นไหมเห็นไหม
มันธรรมดามันกินโดนของเผ็ดมันก็ปากแดงแต่ถามว่าเราอดทนได้
เนี่ยเห็นไหมเขาเหงื่อแตกแคบแคบ
Okay.
เอ้าเหงื่อแตกเพราะมันกินมันร้อนมันเหนื่อย
ไม่แล้วเธอจะไปหาซื้อได้ยังไงก็เอามาม่าเผ็ดยี่ห้ออื่นมาก็ได้
ไม่รู้เหลือเอามาเผ็ดสักเผ็ดนึงอ่ะแล้วร้อยแก้วเอาด้วยไหม
เลยแก้ขอแค่ครึ่งชาม
ครึ่งชามจะไหวอะแกว่าร้อยแก้วไม่ไหวเลยก็กินเผ็ดไม่เป็นขนาดนั้น
Okay.
อ่ะงั้นออกไปซื้อกันเลยไหม
อ่ะไป
บาย
เธอไม่ต้องไปฉันไปคนเดียวพอ
ทำไม
โควิดอยู่
โควิด
ไม่เอาอะไรก็อยากไปเลือกอะไรก็อยากไปเลือก
บ้าน ไม่ได้แม่ไม่ให้ไป
เดี๋ยวป้าไปแล้วป้าอะไรนะ FaceTime มาให้ดูว่าจะเอาอะไร
โอเค
โอเคนั้นเดี๋ยวไปซื้อก่อน
เอาถุงผ้าไปด้วยเธอ
ติ๊กถือมาใส่กระเป๋าสองใบก็ได้ มาแล้วครับได้กลับมาแล้วร้อยแก้วบอกว่าซื้อมาผิดยี่ห้อใช่ป่ะ
พ่ออะไรก็ได้
เป็น แต่อันนี้มันจะเผ็ดน้อยกว่า
อ๋อไม่สะใจ
โอ้โหป้าก็ไม่รู้ก็เห็นดำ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 เหมือนกันป้าก็หยิบมาก็นี่แหละเดี๋ยวเราจะไปต้มมาม่านี้แล้วมาลองดูกันครับว่ามันจะเผ็ดอย่างที่บอกจริงๆไหม
สวัสดีครับผมเจสักฮออยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากเดินแทงตะเวนหัวลงวัดให้อยากคันยังงานบวช
เดี๋ยวจะโดนช้อนแกงกับป้าละ อันนี้คืออุปกรณ์การกินกันเหงื่อเดี๋ยวเหงื่อไหลลงมามันจะได้มีตรงนี้ซับไว้นี่ขนาดยังไม่ทันกินนะ เหงื่อแตกแล้ว
ร้อยแก้วร้อยแก้วจะไหวไหมลูก
เอา โหแม่ระดับร้อยแก้วเผ็ดตั้งแต่คำแรกที่กินแล้วค่ะ
โอ้โห คำแรก ไปเดี๋ยวเราไปทำกินก่อนดีกว่าไป
ไปต้มมาม่าก่อน มาแล้ว
แค่ทอนทำยังฉุนจามหน้าดูเลย
ใส่พริกหมดเลยป่ะเนี่ย
เฮ้ย อ้าวก็ต้องใส่ให้หมดไม่ใช่เหรอ
แล้วนี่จะไปเต้นแอโรบิกที่ไหนกัน
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมลุย
โดนแล้วมันแสบจมูก
แล้วแก้วที่คีบหนูมาทำไม
ก็เอามัน
ตะเกียบเขากะกินเยอะไง
อยากรู้คืออย่างนี้ตัวผมเองผมอยากรู้ว่าที่
เทมันเลย
เขาอ่ะเทไป มันเผ็ดจริงไหม ทำไมมันเป็นกระบอกเนี่ย
ไปชิมแค่นี้ก่อน
อย่าเพิ่ง หก
โอ้
ดูสภาพดูทรงแล้ว
โอ้ย กินแบบนี้มันแหละ
ใจเย็นป้าต่อให้ร้อยแก้วต้องกินอันนี้ให้ได้10 คำแต่มีตัวช่วยก็คือให้ร้อยแก้วกินน้ำได้10 อึก10 อึกนะไม่ใช่ อย่างนี้ไม่ใช่อึกก็คือลงไปทีนึงเขาเรียกว่าอึกแล้วนะ
อ่ะโอเคของร้อยแก้ว10 คำน้ำ10 อึกของติ๊ก15 คำน้
หมู
3 อึก
ำ3 อึก
เนี่ยไม่ต้องกินยังได้เลยน้ำเนี่ย
มีแต่คนขี้คุยอ่ะบ้านเนี้ยขี้คุยอ่ะ
ไม่ต้องกิน นี่คือหนึ่งคำของร้อยแก้วเหรอโอ้ย แค่นี้ก็โอ้โหแค่นี้ก็ผ่านแล้วดิ
ร้อยแก้วแม่จะบอกเพื่อนๆก่อนร้อยแก้วเขากินเผ็ดไม่เป็นเลยนะ
ไม่เป็นเลยร้อยแก้วนี่ไม่เด็กไม่เคยกินเผ็ดเลยกิน
ไม่ต้องโดนลิ้นจะได้ไม่ต้องโดนลิ้น
เฮ้ยนัดตะเกียบจะทิ่มหน้าแล้ว เอาไม่ไหวแล้วมั้ง
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
หมดแล้วแพ้แล้วมั้ง เฮ้ยเวอร์ป่ะเนี่ย
เวอร์ป่ะเนี่ย
ไม่ได้ว่า
โอเคกินน้ำไปสิ กินน้ำไปเลยเร็วๆเข้า ร้อยแก้วต้องขนาดนี้เว้ยร้อยแก้วต้องขึ้นมาอย่างน้อย2เส้นขึ้นไป
โอ้ยเส้นเดียวพอ
2เส้นขึ้นไป
หนูกินไปหนึ่งอึก
กินไม่กี่อึกแล้ว ไม่กินไม่ทันเห็น
อึกเดียว
เยอะกว่านั้นอีก
แม่เห็นแค่อึกเดียว
อึกเดียวนะ
เออ
นี่ป้านะ
แข็งอยู่ไหน
ขี้โก
อ๋อไม่ใช่เอามาร้อยแก้วหยุด
เฮ้ยหน้าตาเฉยๆมากเลยอ่ะชิวอ่ะติ๊ก
ในใจแบบเผ็ดมาก
ชิวอ่ะติ๊ก
สบายมากเรื่องนี้ไม่เคยมีปัญหาเลย
ร้อยแก้วน้อยๆลูกแม่อยู่ข้างร้อยแก้วอยู่แล้ว
เฮ้ย
<laughs>
หมู
จริงเหรอ ร้อยแก้วเอาน้อยๆลูกแม่เข้าข้างร้อยแก้วอยู่แล้ว
เอาเลยลูกเอาเลยคำนี้เอาให้มันรู้เรื่องไปเลยลูก
ร้อยแก้ว เขาไม่เคยกินเผ็ด
ก็ลองดูสิ
โอ้
ร้อยแก้วเอาเข้าปากเร็ว
ร้อยแก้วไม่ไหวไม่ต้องลูก
เอาตะเกียบไหมเอาตะเกียบไหม
หนูกินแค่10 เส้นก็ได้ลูก เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหเป็นไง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  เป็นไงเริ่มสะใจเริ่มสะใจ เริ่มสะใจ นี่คำที่สองกินน้ำสิลูกกินน้ำสิลูก
ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
อะไรอะอะไรอะมันไม่ไหวอะไรอะ
ร้อยแก้วมันชอบ
เฮ้ยแล้วแก้ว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 หมดนี่นะครับถ้าน้ำหมดแก้วนี้ไม่รับ10 อึกแล้วนับแก้วนี้ถ้าน้ำแก้วนี้หมดแพ้เลยโหซัดไปทีกี่อึกเนี่ย
แม่บอกแล้วถ้าร้อยแก้วกินแบบนี้ร้อยแก้วก็แพ้ร้อยแก้วเป็นลูกแม่ให้สิทธิ์กินแค่เส้นเดียวร้อยแก้วอย่า
ปากรั่วด้วยเนี่ยกินลงมาข้างล่าง ป๋าเลยนะคำที่สองนะ ป๋าบอกแล้วอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินคำมันเกินคำมันไม่ใช่ว่ากินไม่ได้กินได้แต่มันเกินคำนี่ป๋าคำที่สองนะบอกว่าหมู
ป๊าป๊าเก่งอ่ะ
สองเอาแล้วก็ไปสามเร็ว
สองเส้น
เด็กตัวนั้นก็ยอมแพ้ไปเลยดีกว่าป่ะแก้ว เนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาว่าร้อยแก้วโกง
หนูกินไป5คำแล้ว
สี่คำร้อยแก้วต้องเคารพกติกาสิ
ร้อยแก้วเดี๋ยวเพื่อนว่าเอาว่าหนูขี้โกงนะ นี่อ่ะป้าเอาให้ดูใหญ่ๆเลยอ่ะ ป้าหมูมากไม่เห็นเผ็ดเลย
ทำไมปาก
ติ๊ก แสดงความรู้สึกออกมาได้นะ
ไม่มีปัญหา
โอ้ โห
กัดฟันทำไมลูก
อ่ะตอนนี้คนละ4 คำแล้ว
สีแล้วเหรอยังอยากอร่อยอยู่เลยเนี่ยไอ้ตรงธงพริกอยู่นี่ใช่ไหมพริกอยู่นี่ใช่ป่ะ
สี่แล้ว สี่แล้วสี่แล้ว
นี่เขาเรียกว่าพริกใช่ไหมแล้วแก้วเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมพริกใช่ไหมพริกใช่ป่ะ
อ้าวแล้วทำไมเธอกิน5 คำแล้วก็ยังไม่ทันกินเลยเธอแซงคิวทำไม
มันบอกว่ามันเด็กๆมากที่ร้อยแก้วบอกว่ามันเผ็ดอะป้าบอกเลยว่า มันเผ็ดหรอ
เลยแก้วขอเบรกก่อนได้ไหมเลยแก้วไม่ไหวแล้วลิ้นชาแล้ว
ปากยังไม่แดงเลยเนี่ยปากยังไม่แดง อย่างนี้คนวิ่งนะวิ่งเสร็จไปพักพักเสร็จขอวิ่งใหม่ก็ไม่ทันเหนื่อยไม่มีทันนะไม่มีแพ้ดิกินเลย
ทำไมป๊าต้องมาขอใส่ร้อยแก้วด้วย
เอาก็ไม่ได้โหดก็เมื่อกี้ดูไม่เหรอเธอบอกว่ามัน
ก็เลยแก้วขอแค่พักก่อนมันก็ไม่ได้ถึงกินมันก็ไม่ได้เหนื่อย
ไม่มีไม่ทางนั้นก็พักกันไปหมดเลยรอให้ปากเย็นปากแล้วค่อยมากินคำที่สองอะเอาพักไป2 วันสามวันแล้วมากินนี้ก็ไม่ได้ดิ
มีกันอยู่สองคนทะเลาะกัน ทำไมอะ
ไม่ได้ทะเลาะเราเล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่
โวยวายทำไมอะ ก็ลูกขอพักแป๊บนึงไม่ได้
ไม่ได้กติกาคือกติกาเนี่ยครับอันนี้คือยังไม่เผ็ดจริงถ้าเกิดว่าอันไหนมีเผ็ดกว่านี้ช่วยบอกมาหน่อยนะอยากจะกินจริงที่เขาว่ากินแล้วมันเผ็ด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 เนี่ยไม่ไหวไม่ไหวเนี่ยมันขนาดไหน
มาม่าที่เผ็ดที่สุดของทุกคนนะคะคืออะไรเม้นมาหน่อยนะคะที่ทุกคนเคยกินนะคะจะได้ลองให้ป๊าป๊ามากินว่ามันเผ็ดจริงๆ
ดูสิ
อ้าวเข้าปากได้หรือยังคำนี้คำที่ห้า
เขายัง
อันนี้หนูห้าไปแล้ว
อ้าวอันนี้อันที่หกนี่เราไม่รู้ลูกโกงเราหรือเปล่าไม่ได้นับนะเนี่ย
โกงเลยเนี่ย
ไม่
เอาเร็วๆเข้า
เว้น โอ้ my god
เราก็นึกว่าจะแน่โถเอ้ยแล้วแก้ว
โอ้ย ลีลาไปแล้ว
ลีลาเหลือเกิน
เออ
เอ้ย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 
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วลูกพอ ลูกไม่ไหวเออ
เอ้ยเอ้ย
พอแล้วลูกพอแล้วลูกไม่ไหวนะ
เอ้ยโอ้ยไหวป่ะไหวป่ะ
ลูกไปเท่าไหร่นะ
ไป
6 7 8
แปดแล้วแปดแล้วปากแดงปากแดงโอ้ยปากแดงโอ้ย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 
9 9แล้ว
เก้าแล้วโอ้ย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 เก้าเก้าเก้า คือเลยโอ้โหนี่ลงมาตอนนี้แสบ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 คอแสบคอแสบพุงแล้วโอ้ย
ลิ้นไหนดูลิ้นลิ้นแดงแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำหมดแก้วแล้วพอแล้วแพ้แล้วเอาเหลือกึกเดียว10 คำไหวเปล่า ฮะเก้าเก้าแล้วเก้าเออเก้า
แล้ว
ยอมแพ้ป๊าป๊าไม่ได้เอาใส่แหบเลย
คำสุดท้ายเบาๆ
10ค่ะ โอ้ยแล้วนะ
เฮ้ยแล้วแกไม่ได้ดิ
น้ำแข็ง
ไม่ได้เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปเอาน้ำแข็งได้ไงอ่ะ เฮ้ย
แห้งเลยอ่ะ
อย่างนี้ถือว่าชนะได้ด้วยเหรอ
โอ้ยไอ้แห้งแบบ
ง่ายๆทั้งนั้นเอางี้ผมบอกเลยครับว่าร้อยแก้วทำสำเร็จแต่ว่าอันเนี้ยมันเด็กเกินไปสำหรับผมนะต่อให้ผมกินหมดเนี่ยผมก็ไม่เผ็ดไม่กินน้ำหรอกเพราะงั้นน่ะใครเจอเผ็ดๆช่วยมาบอกหน่อยนะว่ามันเป็นยังไง อะไร โอ้โห
ไม่ใช่ไอ้ตะเกียบแล้วแก้วจะแทงปากป๊า
อย่างนี้ก็คงรู้ครับน้องๆว่ามันไม่เผ็ดเลย ไม่มีความเผ็ดเลยเผ็ดสะกดยังไงอะเผ็ดสะกดยังไงนะครับป้าไม่รู้จักเผ็ดสะกดยังไง
ฮะถ้าป๊าคือว่ามันไม่เผ็ดจริงๆป๊าต้องกินให้หมดครึ่งชาม
ไม่อันนี้คืออาหารเย็นของแม่กับป้าลูก <laughs> คืออย่างนี้ครับเราก็พูดกันเล่นๆนะแซวกันให้น้องๆได้ฟังนะก็จะบอกเลยครับว่าเผ็ดจริงสำหรับเด็กๆที่ไม่เคยกินเผ็ดแบบร้อยแก้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเผ็ดจริงๆร้อยแก้วเขาเผ็ดจริง เขากินแค่กะเพราเนี่ยยังใส่พริกแค่นิดเดียวแต่นี่มันจะเผ็ดร้อนแต่สำหรับผู้ใหญ่อย่างป๊าเนี่ย
อ๋อ ร้อน
มันอาจจะเป็นแบบคนเคยกินเผ็ดมาแล้วอ่ะกินแค่นี้ก็ถือว่าเอ้ยก็เผ็ดเผ็ดสนุกสนุกก็ยอม
ถ้างั้นป๊ากินให้หมดได้ไหมล่ะ
หมดเลยก็อิ่มดิ
เอาไหม
เอาเดี๋ยวกินให้หมดนี่เลยเดี๋ยวซัดต่อเลยอ่ะอ้อตะเกียบไปคนละ
ไม
ช่วยกั่น
เธอคนเดียวเลย โอ้ฉี่แยะฉี่เยอะฉี่แยะแน่นอน
ฉี่แน่ดูเลยคนนี้ อ่ะ
พูดให้หน่อยพูดหน่อย
พูดอะไรอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกด Subscribe ให้ร้อยแก้วหน่อยนะครับแล้วก็บอกเลยนะครับถ้ามีอะไรอยากให้ร้อยแก้วกินอีกก็อ๋ออย่าลืมกดละคังให้ร้อยแก้วด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีเผ็ดๆกว่านี้หรือใครเคยกินอะไรที่มันเผ็ดกว่านี้นะครับบอกมาหน่อย ป๊าป๊าอยากลอง แล้วดูว่างวดหน้าร้อยแก้วจะกินเผ็ดกว่านี้ได้ไหม
เผ็ดจังอะไร
โอเคแล้วคลิปนี้แล้วเราลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้ำแข็ง